สวัสดีค่ะทุกคน ในตอนที่แล้วนั้นเนี่ยแบมได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าเอ๋อจูหลงผู้นี้ได้เป็นกุญแจสำคัญในการนั่งบัลลังก์ของจักรพรรดิเซี่ยวจวง ดังนั้นเนี่ยเขาจึงเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในราชสำนักไปโดยปริยาย แต่ก็ไม่วายกังวลว่าตนเองได้อำนาจมาจากการแย่งชิงทำให้ผู้คนที่ต่อต้านตนนั้นน่าจะยังมีจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกขุนนาง เฟยหมู่หนึ่งในแม่ทัพที่เพิ่งยอมจำนนต่อเอ๋อจูหลง จึงเสนอให้เอ๋อจูหลงชิงลงมือก่อน โดยการลวงขุนนางเป่ยเว่ยทั้งหมดไปสังหารทิ้ง เพื่อที่จะได้แสดงถึงความเหี้ยมโหด ศัตรูของเอ๋อจูหลงจะได้ประหวั่นพรั่นพรึง และไม่กล้าแข็งคอ บรรดาที่ปรึกษาของเอ๋อจูหลงนั้นแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนหนึ่งสนับสนุนข้อเสนอของเฟยหมู่ อีกส่วนหนึ่งนั้นคัดค้าน ซึ่งในหมู่ผู้ที่คัดค้านนั้นก็มองว่าเอ๋อจูหลงนั้นเพิ่งเข้ามาในเมืองหลวง ประชาชนก็ยังไม่ได้สนับสนุน พวกขุนนางเองก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีต่อต้าน แถมการที่เอ๋อจูหลงจะลงมือเช่นนี้ ก็จะเป็นการล่วงละเมิดอำนาจของฮ่องเต้อีกด้วย ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาไม่จบสิ้น ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะ เอ๋อจูหลงได้ตัดสินใจว่าจะทำตามคำแนะนำของเฟยหมู่ อันหนึ่งคงเพราะตัวเขานั้นเป็นทหารและไม่ได้เก่งกาจเรื่องการเมืองเสียเท่าใดนัก ดังนั้นถ้าจะป้องกันความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า การใช้กำลังที่ตนเองถนัดน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แผนการของเอ๋อจูหลงที่จะลวงพวกขุนนางไปสังหารนั้นไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ วิธีการนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก ตัวเขานั้นอ้างว่าฮ่องเต้เซี่ยวจวงนั้นต้องการเซ่นสรวงบูชาฟ้าดิน เพราะฉะนั้นจึงให้ขุนนางน้อยใหญ่ในราชสำนักเดินทางไปค่ายพักแรมที่เหอหยิน พอพวกขุนนางเข้ามาในค่ายพร้อมกันแล้ว เอ๋อจูหลงจึงให้ทหารม้าที่ซุ่มอยู่บุกออกมาไล่สังหาร พวกขุนนางนั้นไม่มีอาวุธป้องกันตนเอง แถมยังหลบหนีไปไหนไม่ได้เพราะถูกล้อมไว้หมด ดังนั้นภายในวันนั้นวันเดียวขุนนางเป่ยเว่ยถึง 2,000 คนก็สิ้นชื่อ จักรพรรดิเซี่ยวจวงนั้นทรงประทับอยู่ในค่ายดังกล่าวเช่นเดียวกัน พอได้ยินว่าเอ๋อจูหลงสังหารพวกขุนนางถึง 2,000 คนก็ตกพระทัย ดังนั้นจึงให้คนส่งสารไปให้เอ๋อจูหลงว่าทรงยินดีที่จะสละราชสมบัติให้กับเอ๋อจูหลง หรือเชื้อพระวงศ์คนอื่นๆ ที่เอ๋อจูหลงเห็นว่าเหมาะสม เมื่อสารของจักรพรรดิเซี่ยวจวงมาถึง เอ๋อจูหลงรู้สึกลิงโลดใจมาก เพราะในใจของตนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความทะเยอทะยานนั้นก็ปรารถนาจะนั่งบัลลังก์ฮ่องเต้เช่นกัน แต่ปรากฏว่านักพรตที่เอ๋อจูหลงนับถือนั้นทัดทานเอาไว้ โดยเขากล่าวกับเอ๋อจูหลงว่า ฟ้าไม่ปรารถนาให้ผู้ใดเป็นฮ่องเต้นอกจากจักรพรรดิเซี่ยวจวง และด้วยความที่นับถือนักพรตผู้นี้มากค่ะ เอ๋อจูหลงจึงส่งสารกลับไปหาฮ่องเต้ว่าตนเองไม่ตั้งใจจะสังหารพวกขุนนาง แต่พวกทหารนั้นลงมือโดยพลการทั้งๆที่ปราศจากคำสั่งของตน ดังนั้นเขาจึงขอพระราชทานอภัยโทษด้วย สำหรับใครที่รู้จักเอ๋อจูหลงมาก่อนก็คงจะต้องหัวเราะใช่ไหมคะเมื่อได้ฟังคำแก้ตัวเช่นนี้ เพราะแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเนี่ยเอ๋อจูหลงนั้นเป็นคนเคร่งครัดในวินัยทหารเป็นที่สุดค่ะดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะยอมให้พวกทหารทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้โดยที่ไม่ทราบเรื่องมาก่อน ซึ่งหลังจากกวาดล้างพวกขุนนางแล้วเนี่ยเอ๋อจูหลงคิดจะย้ายเมืองหลวงไปยังจิ้นหยางเมื่อข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปชาวเมืองลั่วหยางต่างหลบหนีออกจากเมืองไปจำนวนมากเพราะทุกคนก็รู้ดีว่าในอดีตนั้นเกิดการปล้นสะดมใหญ่โตเมื่อตั้งโต๊ะย้ายเมืองหลวงจากฉางอานไปยังลั่วหยางในยุคสามก๊กนั่นเอง และเมื่อรวมกับการที่ไม่มีพวกขุนนางแล้วก็ไม่มีการปกครองส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นดังนั้นไม่มีเหตุอะไรที่ทุกคนจะอยู่ในเมืองนี้ต่อไป ฝ่ายเอ๋อจูหลงเห็นพลเมืองเริ่มบางตาลงก็อยู่เฉยไม่ได้ดังนั้นเขาจึงประกาศว่าจะไม่มีการย้ายเมืองหลวงไปจิ้นหยางตามข่าวลือแต่อย่างใด ส่วนตำแหน่งขุนนางที่ว่างลงนั้นก็ให้ลูกหลานของพวกที่ถูกสังหารไปแล้ว ส่วนตำแหน่งขุนนางที่ว่างลงนั้นก็ให้ลูกหลานของพวกที่ถูกสังหารไปแล้วมารับช่วงต่อและมอบอำนาจต่างๆกลับไปให้จักรพรรดิเซี่ยวจวงทำให้ผู้คนรู้สึกยอมรับในระดับหนึ่ง บางส่วนจึงเดินทางกลับลั่วหยางตามเดิม แม้ว่าเอ๋อจูหลงจะคืนอำนาจให้จักรพรรดิเซี่ยวจวงแล้วก็ตามค่ะแต่เขายังคงควบคุมกองกำลังทหารทั้งหมดในอาณาจักร ส่วนด้านการบริหารราชการนั้นก็ให้ญาติพี่น้องและคนสนิทของตนขึ้นมากินตำแหน่งสูงๆเพื่อที่จะเป็นแขนเป็นขาให้ตนในราชสำนักและช่วยเหลือจับตาดูฮ่องเต้เวลาที่เอ๋อจูหลงไม่อยู่เมืองหลวง ส่วนหนึ่งที่เอ๋อจูหลงทำเช่นนั้นก็เพราะจักรพรรดิเซี่ยวจวงนั้นมีทีท่าไม่เป็นทรราชที่ไม่สนใจอันใด ตัวพระองค์นั้นเป็นจักรพรรดิที่เอาการเอางานโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการศาลและตัดสินโทษ ในการแต่งตั้งขุนนางนั้นพระองค์ก็มิได้ยินยอมแต่งตั้งทุกคนที่เอ๋อจูหลงเสนอมาแต่ยังรักษาพื้นที่ในการแต่งตั้งคนของพระองค์เองอยู่บ้างสถานการณ์ในช่วงนี้ระหว่างเอ๋อจูหลงและฮ่องเต้จึงอยู่ในสภาวะเฝ้าระวังนั่นเองค่ะ เมื่อในราชสำนักอยู่ตัวเอ๋อจูหลงจึงมองไปภายนอกอาณาจักรและเห็นว่ายังมีกลุ่มกบฏอีกหลายกลุ่มเขาจึงยกกองทัพไปปราบซึ่งก็ปราบได้อย่างง่ายดายถึง2กลุ่ม แต่แล้วก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในอาณาจักรค่ะ หลังจากที่เอ๋อจูหลงสังหารพวกขุนนางหยวนเห่าเชื้อพระวงศ์เป่ยเว่ยผู้หนึ่งได้หนีลงใต้ไปสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์เหลียงที่เป็นคู่ศึกกับเป่ยเว่ย เหลียงหวูตี้จักรพรรดิแห่งเหลียงจึงเห็นเป็นโอกาสที่จะสยบเป่ยเว่ยดังนั้นจึงมอบกองทัพใหญ่มาส่งหยวนเห่ามานั่งบัลลังก์เป็นฮ่องเต้แทนโดยหมายใจว่าถ้าหยวนเห่าได้เป็นฮ่องเต้แล้วก็จะยอมเป็นรัฐบริวารของราชวงศ์เหลียงแต่โดยดี กองทัพเหลียงที่นำมาโดยหยวนเห่านั้นได้ซุ่มโจมตีกองทัพเป่ยเว่ยที่เพิ่งยกไปปราบกบฏจนแตกกระเจิง หลังจากนั้นก็ยกทัพเข้าประชิดลั่วหยางเมืองหลวงของเป่ยเว่ย จักรพรรดิเซี่ยวจวงทรงหมดสิ้นหนทาง ดังนั้นจึงต้องเสด็จหนีออกจากเมือง โดยส่งมุ่งหน้าไปหากองทัพใหญ่ของเอ๋อจูหลงที่กำลังเดินทัพกลับมา การเสด็จหนีของจักรพรรดิเซี่ยวจวงทำให้หัวเมืองต่างๆยอมสวามิภักดิ์ต่อหยวนเห่าในฐานะฮ่องเต้เป่ยเว่ยอีกคนหนึ่งค่ะทำให้ในตอนนั้นเนี่ยเป่ยเว่ยมีฮ่องเต้ถึง2คนในเวลาเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นกลียุคอย่างที่สุด เอ๋อจูหลงที่เห็นสถานการณ์คับขันได้เข้าควบคุมกองทัพทั้งหมดเข้าเผชิญหน้ากับกองทัพเหลียงที่นำโดยเฉินชิ่งจือ ปรากฏว่าเฉินชิ่งจือผู้มีฝีมือในการศึกพอตัวหลังเผชิญหน้ากันหลายครั้งก็ยังไม่อาจจะเอาชนะได้ แต่ในเวลานั้นหยวนเห่ากลับคิดว่าตนเองมีชัยเหนือจักรพรรดิเซี่ยวจวงแล้ว ดังนั้นจึงวางแผนที่จะทรยศพวกเหลียงที่กำลังสนับสนุนตนอยู่ เพราะว่าหยวนเห่าไม่อยากจะเป็นรัฐบริวารนั่นแหละค่ะ ดังนั้นเนี่ยหยวนเห่าจึงได้ส่งทูตไปยังราชสำนักเหลียงว่าไม่ต้องส่งกำลังทหารมาเพิ่ม เพราะเท่าที่มีอยู่ก็เพียงพอแล้ว แต่หารู้หรือไม่ว่าเอ๋อจูหลงนั้นกำลังพุ่งเป้ามาที่ตน ในคืนวันหนึ่ง เอ๋อจูหลงจึงให้ทหารจำนวนหนึ่งยกข้ามแม่น้ำเหลืองไปในช่วงกลางคืน เพื่อหลบกองทัพของเฉินชิ่งจือและเข้าตีค่ายของหยวนเห่าโดยตรง ปรากฏว่าหยวนเห่าประมาทและไม่ได้ระวังป้องกันทำให้กองทัพที่เข้าควบคุมแตกกระเจิง แถมตัวหยวนเห่ายังตายในที่รบอีกด้วย พอสิ้นกองทัพของหยวนเห่านั้น กองทัพเฉินชิ่งจือก็หัวเดียวกระเทียมรีบ และเริ่มถอนถอยทัพ เอ๋อจูหลงจึงสั่งให้กองทัพเข้าโจมตี ปรากฏว่ากองทัพของเฉิงชิ่งจือก็พ่ายแพ้เช่นกัน แต่ไม่ได้แตกยับเยินเหมือนกับหยวนเห่า เมื่อกองทัพเหลียงแตกไปหมดแล้ว เอ๋อจูหลงจึงเชิญเสด็จจักรพรรดิเซี่ยวจวงกลับเข้าเมืองหลวง หลังจากนั้นไม่นานก็ส่งกองทัพเข้าตีพวกกบฏที่หลงเหลืออยู่ ทำให้ท้ายที่สุดแผ่นดินเป่ยเว่ยก็รวมเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นความดีความชอบอันยิ่งใหญ่ของเอ๋อจูหลงที่ไม่ได้ด้อยกว่าโจโฉในยุคสามก๊กเลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ดีค่ะสำหรับจักรพรรดิเซี่ยวจวงนั้นพระองค์ทรงกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะความดีความชอบของเอ๋อจูหลงนั้นยิ่งใหญ่มาก และยิ่งเขาประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นเท่าใด การที่เอ๋อจูหลงจะชิงบัลลังก์ก็ยิ่งใกล้เข้ามามากขึ้น ในช่วงเวลานั้นจักรพรรดิเซี่ยวจวงถูกกดดันจากหลายฝ่ายให้มอบเครื่องราช9สิ่งให้กับเอ๋อจูหลง น่าจะเป็นไหนว่าเป็นการตอบแทนความดีความชอบนี่แหละค่ะ แต่จักรพรรดิเซี่ยวจวงทรงทราบดีจากประวัติศาสตร์ว่าเครื่องราช9สิ่งนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าผู้ที่รับมอบพร้อมแล้วที่จะชิงบัลลังก์ โดยเหตุนี้พระองค์จึงทำเป็นเฉยเสียและไม่พระราชทานเครื่องราช9สิ่งแก่เอ๋อจูหลงแต่อย่างใด เหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามต่อได้ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้แบมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ